สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมป๋าร๊อคฅนทำเพลงทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปมื้อนี้ครับเดี๋ยวมาเรียนรู้การใช้ XAIR XR สิบหก หรือชื่อเต็มๆนะครับ BEHRINGER X AIR XR สิบหก นะครับเป็นมิกเซอร์ดิจิตอลแล้วก็การใช้งาน XAIR XR สิบหก นะครับ สิคล้ายกันนะครับ สามารถนำไปใช้หรือประยุกต์ใช้กับ XR สิบสอง ได้คือกันนะครับคอนโซลตัวเดียวกันนะครับมื้อนี้มาทำความเข้าใจแล้วก็มาเรียนรู้เบื้องต้นนะครับ เริ่มต้นการใช้งานมารู้จักกับคอนโซลนะครับของ XAIR XR สิบหก หรือว่าไอ้ ปุ่ม control ต่างๆนะครับ ว่ามีอย่างแน่เฮามาทำความรู้จักนำกันนะครับ แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกัน ขออภัยนะครับสำหรับ ทุกการติดตามนะครับ ที่ใช้ภาษาท้องถิ่นเนาะนะครับจังใดก็พยายามฟังเบิ่งแล้วกันเนาะนะครับ ขออภัยสำหรับท่านอยู่หลายๆภาคนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าภาษาอาจจะฟังยากจักหน่อย ขออนุญาตนะครับใส่ภาษาท้องถิ่นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้นำกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งหน้าตาของ XAIR XR สิบหก นะครับนี่ครับโลโก้ XAIR แล้วก็ XR สิบหก อยู่นี่ครับ ถ้าเป็นรุ่น XR สิบสอง ครับก็จะเป็นเขียนว่า XR สิบสอง นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอธิบายไปแล้วใน คลิปก่อนๆหน้านี้นะครับสำหรับ XAIR XR สิบหก ก็สิมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ สิบหก นั่นก็คือ สิบหก Input นะครับ สิบหก Input อยู่ไสนะครับ มีนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับ สิบหก Channel แต่ว่า สิบหก Channel เนี่ย ต่างกันยังไงนะครับ มันมีแตกต่างกันเนี่ยครับสองแถว แถวละแปดนะครับ แถวบนครับ เป็นอย่างที่เป็นแจ็คแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เป็นอย่างที่เป็นแจ็คแบบนี้ แล้วก็แถวล่างนะครับ เป็นอย่างที่เป็นแจ็คแบบนี้นะครับ เรามาทำความเข้าใจทำความรู้จักนำกันนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ เห็นหลายท่านที่ กำลังหาซื้ออยู่นะครับ กะจังใดกะให้ หาซื้อได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้หาซื้อยากค่อนข้างยากแล้วนะครับสำหรับไอ้ mix ดิจิตอล Behringer นะครับ BEHRINGER X AIR XR สิบหก หรือบ่ว่าสิเป็น XR สิบสอง เองนะครับ ในส่วน XR สิบแปด นะครับ ผมเห็น ยังมีอยู่นะครับ ยู เอ ไอ ไพศาลนครสวรรค์เห็นเพิ่นว่ายังมีอยู่ XR สิบแปด แต่ว่า XR สิบแปด นะจะแยกออกจาก XR สิบสอง กับ สิบหก นะครับ เป็นอย่างจะมาคุยกันอีกใน คลิปตอนถัดไปนะครับเรามาเริ่มต้นกันก่อนนะครับ XR สิบหก ครับ มี สิบหก Channel แปด Channel จะเป็นแจ็คแบบนี้นะครับ เอิ้นว่าอย่างมู่นี้นะครับ แล้วข้างล่างนะครับ เป็นอีกแจ็คแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งความเข้าใจผมเองนะครับ แจ็คแถวบนนะครับแปด แปด Channel นี่ จะสามารถ เฮ็ดจ่ายไฟเลี้ยงนะครับ จ่ายไฟเลี้ยงหรือไฟ phantom สี่สิบแปด โวลต์ได้นะครับ สำหรับไมค์คอนเดนเซอร์หรืออุปกรณ์ เครื่องเสียงที่ต้องการไฟไปเลี้ยงนะครับ นี่คือความเข้าใจผมนะครับแปด channel เนี่ย แล้วก็ channel ข้างล่างนะครับ เป็นแจ็คธรรมดา กะสิ บ่สามารถให้ไฟไปเลี้ยงได้นะครับ แต่ว่าแจ็คข้างบนนะครับ สามารถเอาแจ็คแบบนี้นะครับ มาเสียบตรงนี้ได้คือกันนะครับ เสียบได้สองแบบนะครับแปด channel แล้วก็แปดข้างล่างนะครับ สามารถเอาไปเล่นสดได้นะครับสิบหก channel แล้วก็ เฮาสิเสียบไมค์ channel ใดก็ได้คือกันนะครับบ่ว่าสิเป็น channel ที่หนึ่งหรือ channel ที่สิบหกนะครับ แล้วแต่เฮาเลือกใส่นะครับ มันจะมีแผงคอนโซลอยู่ เดี๋ยวเฮาจังไปทำความรู้จักกันอีกเรื่อยๆนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ก็คือ ส่วนด้านข้างบนนะครับ เป็น อันแรกเลยครับซ้ายสุดนี่ เป็นช่องสำหรับเสียบสายแลนนะครับ เสียบสายแลนไปยังเราเตอร์ หรือเสียบเข้าไปใส่โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์โดยตรงเลยนะครับเนี่ย จะ มีสัญญาณที่ ค่อนข้างเสถียรค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเราเสียบสายโดยตรงใส่โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์เลยนะครับ แล้วก็อีกนะครับถัดมา ก็สิเป็นปุ่มนะครับนี่ ปุ่มเลือกว่าเราสิเลือกเป็น ชุดนี้นะครับ ชุดสายแลนหรือเราผลักมาซ้าย สุดนะครับ จะเป็น access point นะครับ access point ที่ปล่อยสัญญาณคือตัวนี้นะครับ คือเสามันเนี่ย มันมี Wi-Fi ในตัวมันเองนะครับ ข้อดี แต่ว่าสัญญาณมันก็สิบ่ค่อยดีปานใดครับบ่เฮาก็บ่ต้องใช้นะครับสำหรับผมเองก็บ่ค่อยใช้นะครับ แล้วก็มาใส่ตัวนี้นะครับ เลื่อนมาซ้ายสุดเลยนะครับ เพื่อที่ปล่อยสัญญาณจากช่องนี้ไป จะดีกว่านะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ จะเป็นปุ่ม มิดีครับ สัญญาณ มิดี ท่านที่ เล่นอิเล็กโทรนเล่นคอมหรือ รู้จักระบบคาราโอเกะระบบ มิดีนะครับที่สามารถยิง ยิงสัญญาณ มิดีเข้ามาได้นะครับ ผมก็บ่ค่อยเข้าใจหรอกครับ เรื่องตัวนี้ มิดี แต่ว่าให้พี่น้องได้รู้จักว่า มันมีนะครับ เอ็กซ์ อาร์ สิบหก นี่มีให้นะครับตัวนี้ แล้วก็ถัดมานะครับเป็น ยู เอส บี ครับ เราสามารถที่จะเอา ยู เอส บี นะครับมาเสียบ ซึ่งเรา ก๊อปเพลงหรือว่า ก๊อป sound ต่างๆนะครับ มาเพื่อที่จะเล่น สามารถเล่นได้ครับ โดยตัวมันเองนะครับ สามารถเล่นได้ หรือนะครับช่องนี้ เป็นทั้งเล่นแล้วก็ record นะครับ เวลาเราเล่นสดหรือเล่นหยังก็ตาม หรือเราเว้าเราบรรยายหยังนะครับเราสามารถที่สิ บันทึกเสียง กลับขึ้นมาใส่ ยู เอส บี ตัวนี้ได้นะครับ แต่ แต่นะครับ ไอ้ นามสกุลนะครับ ไฟล์ไฟล์ที่ใดนะครับ ไฟล์ที่ใดจะเป็นไฟล์นามสกุลเว็บนะครับ ซึ่งมันก็มีขนาดใหญ่นะครับ ขนาดไฟล์ขนาดใหญ่เพราะว่าจะ เป็นเสียงต้นฉบับนะครับก็เสียงก็ค่อนข้างดี ผมบันทึกเสียงเบื้องแล้วนะครับเนี่ย บันทึกเสียงลงแฟลชไดรฟ์เนี่ยเสียงก็ค่อนข้าง คือใกล้เคียงล่ะ คือแบบออกจากลำโพงนะครับ ไปดังใดกระดังสั่นนะครับ เฮากับ mix ดีๆ มันก็ออกมาดีนะครับนี่ นี่คือข้อดีนะครับ สามารถบันทึกเสียงได้ครับ หรือเปิดเพลงจากนี้ แต่ว่าเปิดเพลงก็บ่ค่อยสะดวกนะครับ เพราะต้องแปลง จาก เอ็ม พี สาม เป็น ไฟล์เว็บนะครับก็บ่ค่อยสะดวก เอาไว้บันทึกเสียงจะดีกว่านะครับ ส่วน ไอ้ตัวถัดมานะครับ จะเป็น ไฟแสดงสถานะครับ แสดงสถานะว่า เปิดปิดนะครับ เปิดเครื่องบ่ on เครื่องอยู่บ่นะครับ นี่มันจะมีบอก มีตรงนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาคือเป็นเสา สัญญาณ Wi-Fi ในตัวของ XR16 นะครับ ข้อดีของมัน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วทุกคน หรือหลายๆท่านนะครับก็ ใส่เราเตอร์ต่อข้างนอกอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่กระจายสัญญาณได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะสัญญาณตัวนี้จะค่อนข้างอ่อนครับเฮาก็ถ้าว่างไว้ติดกัน ใกล้ๆกับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ก็บ่ค่อยมีปัญหาครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเฮาก็มี ขยับออกไปแน่เนาะนะครับ ใส่แท็บเล็ตนะครับ หรือสมาร์ทโฟนสามารถเชื่อม ควบคุม control ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปครับ ข้างล่างครับ แถวล่าง มันจะมีอยู่ เนี่ยครับ มีอย่างแน่นะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ ส่วนสำคัญ ในการเล่นเวทีครับ ออกครับ ออกเอา ออกเอา เอาของ XR16 นะครับ จะมีอยู่หกเอา แต่ว่าเป็น main นะครับ นี่นี่ main แอล อาร์ main ซ้าย main ขวาครับ ตัวนี้ออกหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ใส่ประโยชน์หยังกะหลายท่านรู้จักดีครับ เวลาเราเล่นเครื่องเสียงเวทีนะครับ บ่ว่าสิเป็นเล่นสด หรือว่าเล่นคอมซิ่งหรือคาราโอเกะนะครับ ถ้าใส่เวทีแล้วเราแยกมอนิเตอร์นะครับ นี่เอาไว้ ออกเอาไว้เห็นมอนิเตอร์ได้ สี่ สี่ออกนะครับ ก็เพียงพอนะครับสำหรับ เล่นสดก็น่าจะเพียงพอครับ ส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ main นะครับ main ซ้ายขวา แล้วก็ตัวนี้คือ iPhone นะครับ หรือหูฟังนี่ สำหรับผู้ไว้ control เสียงนะครับ สามารถ ใส่หูฟัง mix เสียงในหูฟังได้นะครับ แต่ว่าการ mix เสียง กะเฮาต้องเลือกหูฟังดีๆนะครับ ที่เป็นหูฟังมอนิเตอร์ แล้วก็บ่เพี้ยนนะครับ เสียงบ่เพี้ยนผิดไปก็สามารถเอามา mix ผ่านหูฟังได้นะครับ ก่อนที่จะปล่อยออก ไปใส่ พี เอ หรือว่าเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับสำหรับคลิป BEHRINGER X AIR XR สิบหก ตอนที่สองนะครับ ก็ได้จบลงนะครับก็ติดตามกันเบิ่งนะครับสำหรับการใช้งาน Mix Digital X AIR XR สิบหก นะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับช่องป๋าร๊อคฅนทำเพลงนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆท่านนะครับจังใดก็ ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ลงมาหรือว่าทักนะครับ ทักมาทาง ไอ้ข้อความเฟซส่วนตัวก็ได้นะครับ ปรึกษากันนะครับเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ มีท่านหนึ่งนะครับ สมาชิกท่านหนึ่งนะครับที่ ทักมาสอบถามเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับก็แนะนำกันไปแลกเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับ บ่ว่ากันนะครับ แล้วก็ผมก็บ่ได้เก่งนะครับก็ คือปรึกษากันได้นะครับ ยินดีนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็หลาย ๆ เรื่องนะครับเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับ ถามได้ครับที่ในคลิปนะครับ ในคลิปว่าตัวนั้นซื้อมาจังไดมีราคาเท่าไหร่นะครับ สอบถามผมมาได้นะครับสำหรับคลิป XR สิบหก ตอนที่ สอง คือสิฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามตอนที่ สาม ได้นะครับ เดี๋ยวกสิค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ พี่น้องสำหรับผมป๋าร๊อคฅนทำเพลง ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ